จังว่าใครอ่ะ ไอ้ไอ้นี่ขึ้นมาตีขาเราเลย ไอ้เหี้ยมึงว่า ไอ้เหี้ยไม่ลง
ทีบทีบ เออ สวยงามตามท้องเรื่อง หาตาต่อ
เขาใส่ของอยู่
โอเคงัดขึ้นไปข้างบนโอเค ผ้าเบรกออก
ไม่ย้อนอาจารย์ข้างล่างมันลามแล้ว
จานนี้ต้องเหยียบ
ดูทิศทางให้ดีด้วย
อันนี้ต้องเหยียบออกกันเนี่ยอาจารย์
ดูทิศทางให้ดี รู้แม่งมาหยิบมามั่วซั่วเนี่ย
ซื้อมาเจ็ดซื้อมาเจ็ดกระป๋อง
ขีดป่ะน้อยๆพอมันต้องขีดเยอะอ่ะพอแล้ว
คอนแทคคลีนเนอร์มึงก็คล้ายๆโซเน็กนั่นแหละมึงดูดีๆนี่แหละฉีดพวกหล่อลื่นโซ่พวกอะไร ดู
ดูทิศทางเรือให้ดีเว้ย เหยียบเหยียบถ้าเหยียบมาดีกว่า
อืมผมก็ว่างั้นแหละ
เนี่ย
กูหาไม่เจอ
ไอ้ทำนี่นะ
อ่า
เรียนขั้นสามมา
โอ้อาจารย์
กำลังผมร่วงเลย เรียนขั้นสาม
ไม่ไม่มี
ใช้ใช้หนังสืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมือมึงอ่ะ
เออเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าคัดสีให้ใหม่
บอกว่ามัน
กระดาษทรายพร้อม กระดาษทรายที่ขัดยากอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรงานศิลป์มา ใช่ไหมครับอาจารย์
งานศิลป์นะพวก
ได้แล้วแล้วก็ขัดทำสี กระดาษทรายพร้อม
เรียกฝั่งนู้นเหรอ
สวยงาม โอเค
ไม่ท่านั้น
เครื่องใหม่ใส่เงี้ย เป่า
<laughs> หวังหวังกวาดสนิมลงมาเนี่ยน่ะ ต่อไป ค่อยๆต่อกับเบานะให้มันมีเออ
เบาๆ
นี่เหรอ
ลูกจิ๊บ
เดี๋ยวนะ เอาค้อนค้อนตอก อืม สภาพ โอเค ทำค่าขัดเอ้ยขัดไป สวยงาม เหมือนใช้นิ้วคล่องเลยมึงเนี่ย เดี๋ยวปัดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนล้อนะครับของ Nissan navara ก็สภาพอันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปใส่กันเลยนะครับ
เวลาเวลาเราตัดต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะมายื้อพอยื้อก็จะ เราไม่ลำบากไงแต่ถ้าแน่นตัดง่ายไง อ่า บอกว่า ป๊อตเลยอ่ะเยียแดกนิ้วตัวเองได้เรื่อง
มือหนึ่งแล้วเรื่องเครื่องล่างช่วงล่างเบรกลูกปืน ได้ที่อะไรว่าไปแข่งขันนักข่ามา
โอ้จานอย่าพูดถึงเลย
นะ
อย่าพูดถึงเลย
ได้ที่อะไร
ยี่สิบสองไง
ที่ที่อะไรนะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ครับผม
กับกี่คน
สี่สิบหกคน
ก็ได้อยู่ครึ่งครึ่ง ยี่สิบสองเลยกี่ทีมวะ
สี่สิบหกคนครับ
ไม่ไม่ทั้งหมดกี่วิทยาลัย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเทคโนปกติมันเซียนนะ
เรียนอย่างอื่นดิอาจารย์ เรียนทะเลาะวิวาทอาจารย์
ใช่
ใช่
มึงเล่าดิที่มึงไปมา
ไม่เอาอย่าเล่าเลย ผมเกือบได้ผมเกือบจำไม่ได้มาทำรถกับอาจารย์นั่นน่ะ
ทำไมวะ
ผมหลุดไปตาพุนทับมา
แล้วก็
เจอพวกมันอยู่กันเต็มเลย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ทำไง
มันจะล่อผม
ก็สูตร คุกที่ว่าใส่เกียร์อะไร เกียร์ถอยอ่ะ
รถผม รถผมออโต้เดี๋ยวอาจารย์
เอ้ย
เบอร์สิบเก้าไม่งั้นขาดละ
เอาย้ำอีก
ย้ำย้ำ
จำรถลอยอาจารย์เคยดู ผมขันรถลอยเลยอาจารย์ใช่ไหม
เดี๋ยวล่วงนะ
ย้ำย้ำเพื่อความ เพื่อความแน่น กึด ถ้ากึด แปลจระบีมา
อยู่อยู่ไหนจ๊ะ
จระบีไปหาน่ะตามนั้นอ่ะมี
เฮ้ย ร้อยอาจารย์
อืม เอาครับเอก
ตอนนั้นเขาขยันไปไหนมาวะเห็นใส่ชุดเต็มระบบตลอดเลย
วันนั้นเขาแกล้งล้อเล่นกับตะกรวดตะกรวดจะวิ่งเข้าล้อ
ไอ้มันไม่ขัดให้กูไง
อะไรนะ
ใส่ไงวะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่แล้ว
ดูให้ถูกด้วย ดูให้ตรงแล้ว ตรงเนี้ย
เบื่อกระทงอยากโดนกระทุ้งอ่ะ
รอยเก่ามันอ่ะ
อาจารย์
มีกระทุ้งเข้าหน้าอกของเดียว
อืมพอละ
อืม อืม
ไม่เอาเอามามึงไม่ขัดข้างหลังไง
ไม่ขาดแล้ว
อันนี้มันอยู่ข้างหลังว่ะฝั่งนู้นว่ะ
ได้อยู่
อะไร อันนี้ทางไหนนะอาจารย์
ฮะ อืออย่างของมันเลย
เสร็จแล้วประกอบล้อ
อ่ะประกอบเลย
อย่าเล่น จานมันไม่เข้าอ่ะ
โจ้มันชื่ออะไรโจ้
เอาปากตายเบอร์อันนี้มาอ้าวชิบ
ใคร
ไอ้นั่นที่ชูวาน
หายแล้ว
นี่ของใครเนี่ย ของใครของมึงวะเนี่ย ชื่ออะไรวะ ชูวานนะไอ้โจ้ที่ดูหน้าตาคนเก๋ๆหน่อย
เออกูรู้อยู่
มีหนวดชื่ออะไรวะ
ชื่อเหี้ยอะไรวะ กูจำนามสกุลไม่ได้
ชูวานเรากูรู้เลยชูวาน
กูก็รู้เหมือนกัน ตรงรู้เปล่า
อะไรไม่เป็นไร
เออดูใส่เข้าครบนะ
ล้อเล่นล้อเล่น ไปถึงมาไข่เล่น ที่บ้านขาดไขควงกับอะไรวะ ไขควงกับแก๊สที่บ้านขาดไปนะ กะรักเลยดิ ทีมก็ขาดนะ
ไม่ใช่มาเรียนที่นี่แล้วกลับไปบ้านเปิดอู่สบายเลย
เออสบายเลยจาน
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยพ่อแม่
รู้ว่า
ไปดู ไปดูโอ้โหของในแผนกทั้งนั้นเลย ประชงประแจ
กุญแจ
อะไรไม่กล้าทำวะ
มีกุญแจแล้วหกเหลี่ยมด้วย หวาน
ตำรวจจานไฟไง
อีกหน่อยก็เครื่องเครื่องไปด้วย
เออว่าจะผมว่าจะตอนนี้อยู่ปั๊มลมอยู่
ผมไปเรียนคอมมานะผมจะเอาคอมกลับบ้านไม่รู้จะกลับไป
อืม
ปักโลนี่ก็น่าเอา
อืม
เราก็โลเลยไง
อืม ไม่เป็นไรกูอัดเสียงไว้แล้ว จะรอให้มันหายก่อน <laughs> กูจะเปิดเสียง ตำรวจบอกอ๋อสบายเลยไม่ต้องไปตามแล้ว
เจ็ด ไหนวะพี่อันนี้
เอาแค่เบอร์จำเป็นนะสิบสิบสี่เจ็ดเก้าพอละเปิดอู่ได้ละ สบายสบาย
เบอร์นี่ก็พอแล้วเบอร์แปดเบอร์สิบอ่ะ
อ่ะรูปรูปแกนสไลด์ยัง น้ำตะเกียบจะอะไรเนี่ย ได้รูปป่ะ
มันอยู่ข้างในไม่ได้ออกมา
อ่าโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นตามนั้น
เอา
กูก็ไม่ซักเหมือนกันอ่ะกูปล่อยแม่งนะ
นายยืมโทรศัพท์ไหนรูปไปเลย
มายำนอนร้อยกู
ไม่เอาบล็อกยิงเลย ยิงได้ก็ดีดิ
นายขอโทรศัพท์ไปดิ
ปล่อยยังไงออมกินข้าวดีกว่า
อ้าวบอยไฟฟ้าไปไหนอะใครไป
นู่นเนี่ยอาจารย์ไม่เห็นเหรอ นี่ไง
อาจารย์นี้ เออ
บอยฟ้ายิงเดียว
อีเกียจรื้อแล้ว รื้อนี่แหละ แต่ก่อนไม่มีบล็อกมันใช้มือไขกันเลย
กูยังบีบให้ไหม
ไอเบียร์ใครได้ไปแข่งขันต่อระดับภาควะ
ผมเนี่ย
กับใคร
เนี่ยน้องผมเนี่ย
อ๋อสองคน โอ้กูเชื่อเลยเนี่ยว่าถ้ามึงบอกว่าน้องเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย